ไปดูด้วย
เล่นอะไรกันคะ
เอ๊ะ ถ่ายรูปทำไมให้หนูเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยกขี้ดินด้วย
เล่นขี้ดิน
ลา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  ไปซื้อของเล่น
ตอนนี้อยู่ที่ท่าตูมนะคะ มาเยี่ยมพี่ชายแม่ แกไม่สบายมาก บ้านเราอากาศเย็นแล้วนะคะ อากาศหนาวแล้ว สวัสดีค่ะ
เจ้าสิยกบ่เบิดแฮง เจ้าก็ยกบ่ไหว นั่งไม่ป่า ลากรถมาแล้วก็ไกลแล้วก็ยกหัวเราตัวเอง เอาแค่บักเป็นบ่จับบักแค่บักสองขา แล้วก็จับดึง แล้วก็ยกใส่โต๊ะนั่งเลย ยกใส่เก้าอี้นั่ง
คันเฮ็ดบ่แฮง แฮงเฮาบ่พอคน
เอาพวกยายพวกนั้นหรอก เขาไปเห็นไหม อุ้ย น่าสงสารเนาะ นางเบิ่งเนาะ เป็นน่าสงสารเนาะ เขาเก็บเพิ่นให้เฮา เฮาก็เลยไปมอบให้เพิ่น แล้วเพิ่นน่ะ มอบใหญ่ส่ำนี้ พอจะเอาไป โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เราล่ะ เฮาเป็นบ่อนเนาะ เฮาบ่ได้ไปเปิด
บางเทื่อก็มา
เขาว่าคนเฒ่าอะ เดี๋ยวดู เขาก็ใช้เฮาใส่
บางเทื่อนั่นก็ต้มเขา เขาบ่มีก็
สวัสดีค่ะพี่ว่าน สวัสดีนะคะ วันนี้พาคนโตมาเยี่ยมคนป่วย สวัสดีค่ะพี่เตือน
เขาว่าเฮาอยู่หลายแล้ว เขาว่านอนแล้วมันไปหาห้องน้ำยาก ห้องน้ำมันไกลเติบเนาะ ไปหาห้องน้ำ
มาเยี่ยมพี่สาวพ่อ พอดีแกป่วยหนักแล้วก็เลยได้โอกาสมาเยี่ยมคนป่วยค่ะ บ้านเราหนาวแล้ว อากาศต่างจังหวัด ต่างจังหวัดเราอากาศเย็นแล้วนะคะ ไม่เจอกันนาน ใช่ค่ะ ไม่เจอนานมาก หนูไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์แล้ว เพราะว่าไม่ว่างเลยนะคะ อันนี้พอดีหนูมาเยี่ยมพ่อ มาแวะมาหาพ่อแล้วก็เลยได้ คนโตบอกว่าอยากมาเยี่ยมลุง พี่สาวพ่อก็เลยได้พาแกมา แกป่วยหนักแล้วก็เลยไม่รู้ว่าวันไหน ว่าอยู่ได้อีกไม่นาน ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาท่าตูมค่ะพ่อ มาท่าตูม ปกติอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านสามี แต่วันนี้พอดีหนูกลับมาหาพ่อ พอดีพ่อปวดขาก็เลยมาหาพ่อ แล้วทีนี้คนโตบอกว่าจะมาเยี่ยมน้อง น้องก็คือพี่ชายแม่อะค่ะ แกป่วยหนักแล้วก็เลยโอเค เดี๋ยวหนูมาส่ง ก็เลยขับรถมา ขับรถมาดูลุง ก็ลุงแหละเนาะ เป็นพี่สาวแม่ หนาวนะคะ ต่างจังหวัดบ้านเราหนาวมาก ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์ คิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเลย เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ <laughs> น่าจะอีกไม่นานนะคะ แกเป็นหลายโรค อ๋อ โอเคค่ะป๊าป๊า โอเค พ่อหนูอยู่ดูให้อยู่นะ บางวันหนูก็เข้าไปดูให้ แต่ว่าหนูไม่ได้ลง เพราะว่าไม่สะดวกลงก็เลยไม่ได้ลงไป บ้านพ่อไพบูลย์ก็ไปอยู่ ไปค่ะพ่อ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ป๊าป๊าตัวเขียว ขอบคุณพี่วาน ขอบคุณพี่เตือนนะคะ ขอบคุณมากเลย กัสไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์แล้ว เพราะว่าไม่สะดวกไลฟ์ค่ะ ก็เลยบ่ได้ขึ้น อันนี้ไม่ใช่บ้านหนูเองนะคะ บ้านพี่สาวแม่ บ้านพี่สาวแม่ ก็ไป ๆ มา ๆ ไป ๆ มา ๆ ระหว่างอำเภอ แต่ว่าถ้าพ่อไม่สบายก็กลับมา มาเยี่ยมพ่อ แล้วก็ไปมา ไปมา ทีนี้พอมารอบนี้คนโตเขาอยากเจอกัน เพราะว่าลุงแกก็ป่วย ป่วยหนักก็เลยได้พามา ห่างกันสัก 50 โลได้มั้ง 50-60 โลนี่แหละ พี่ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยใช่ไหมคะพี่เตือน หนูเองก็เหมือนกันไม่ได้ไลฟ์เลย ทีนี้พอไม่มีคลิปหนูก็เลย เออ ขอขึ้นสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่าคลิปก็ไม่ค่อยจะมีลง ก็เลย อ่ะ ขึ้นหน่อย อากาศหนาวมากเลย บ้านเราหนาวมาก อันนี้อำเภอ
ตั้งหัวใจเรา
อะไรคะลูก
เรา
อ๋อ กบเหลา
เราหัวใจ
ค่ะ อยู่กับเด็กๆ ขับรถพาคนแก่มาดูคนป่วย
แป๊บเดียว มาเลย แป๊บเดียว แม่น มาหอดจ่อย เขามาเตรียมตัวแล้วสั่งเขามาหอดจ่อย เออ
ถึงพาไปอันเขา
อ๋อ
บางคนกู้ชีพ
เดือนนี้หนูรู้สึกจะได้ขึ้นแค่วันนี้แล้วมั้งคะพี่วัน
มันก็ว่ายาย
อันนี้คือคนป่วยนอนอยู่ ตาแกนอนอยู่ค่ะ
อันมาจังซี่สิเพิ่นมีเงินจ้างเขาสิมันก็ว่าเนาะ เฮ็ดจังได๋แล้วล่ะ เฮาบ่มีรถ เดี๋ยวรถกู้ชีพไปไส โอ้ย รถกู้ชีพก็สิแม่นอาศัยยาก ว่าซั่นผมสิเขียนเบอร์โทรให้ ก็บ่ทันได้เขียนเบอร์โทร อันบักนั้นสิเขียนให้ก็บ่ทันได้เบอร์โทรซ้ำ
งั้นหนูขออีกแป๊บนึงหนูก็จะลงแล้วค่ะ
ก็บ่ได้อันเบอร์โทรกู้ชีพหมอนั่นซ้ำ เดี๋ยวผมสิเขียนให้ยาย มันก็ว่า
เขาว่าเขามี แต่ว่าเขาว่า เขาไปต้องประสานบ้านเฮาบ่ได้ เขาก็ประสานบ้านอื่นได้แม่นบ่ ตำบลอื่นได้
เนาะ เขาก็บริการ 24 ชั่วโมงบอกว่าเนาะ เดี๋ยวผมสิเขียนให้
24 ชั่วโมงว่าบ้านเฮา เออ กลางคืนเขาก็อยู่ได้เด้ บ้านเฮา
เขาก็ยังว่าอยู่ เขามา
ไม่ได้ขึ้นมา 2 เดือนแล้ว หนูก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ ไม่ค่อยสะดวกขึ้น ไม่ว่าง ก็เลยไม่ได้ขึ้นเลย
โทรไปเขาก็มา มาเมื่อคืนก็
มีเลยอันนี้
ตี 2 ตี 3
เป็นมา วังนี่ละ วัง
เอารถกำลังใจมาจอด
เป็นมา มันเป็นมา
พ่อใหญ่นี่ เห็นว่าโทรให้เพิ่นไปหาพ่อใหญ่อยู่เมือง เป็นมาแต่พุ้นล่ะ
มันบ่มีผู้จัดการดิ
เขาก็ว่าบักเบี้ยก็สิผู้ใด เขาบ่แม่น
ขอบคุณนะคะ
บักเบี้ย
ก็ลูกหลานแต่บักเบี้ย
ขอบคุณค่ะพี่อู ขอบคุณพี่อูมากเลยนะคะ
หมู่ลูกเขาเอียด เออ หมู่ลูกเขา
ติดยานจอดจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลย กัสขึ้นไม่นานเดี๋ยวก็ลงแล้วนะคะ
ข่อยบ่เครียดดอก อันนี้แต่คนเจ้าของ
รถเสียเราคือจังบ่แต่ง
ชมรมผู้เฒ่านั่งโม้กัน
ผมรถเสีย
เดี๋ยวรถเสียเดี๋ยวผมจะประสานงานให้ดอก
บ้านผมเป็นนั่นเป็นนี่แม่นบ่
ตั้งใจใจ สวัสดีค่ะ จากพี่อุนะคะ
อันนี้เมื่อจะไปเปลี่ยน
ขนาดรถดูดซ่วมบ้านเฮาเสีย มันยังประสานงาน
มา มันก็มาฮอด
วันนี้หนูมาบ้าน พามาต่างจังหวัด มาบ้านตานะคะ บ้านพี่สาวแม่ ก็เลยถือโอกาสได้ขึ้นไลฟ์ พาคนแก่มาเยี่ยมคนแก่นะคะ <laughs> พาคนแก่มาเยี่ยมคนแก่ บรรยากาศบ้านเราดีมากเลยค่ะ อากาศดี อากาศหนาว ตอนนี้ก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่
อยู่บ้านเฮา เขาเลยดูดซ่วม เขาสิเขาวิ่ง
เหลือได้ 10 นาทีแล้ว หนูขอเป็นแค่คลิปไว้นิดนึงนะคะ
เจ้า อย่าสิเว้าเถาะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ถ้ามีโอกาสได้มาไลฟ์ให้ดูก็เดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลานะคะ ก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่วัน ขึ้นนิดนึงนะคะ ขึ้นแค่แป๊บนึง ขอบคุณพี่วัน ขอบคุณพี่อูนะคะ ขอบคุณพี่เตือนด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนเลยที่แวะเข้ามานะคะ แต่หนูต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ขับมาเอง เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากบ้านหนูมาก ประมาณ 50 กิโล 50 โล แล้วทีนี้พอดีมาหาพ่อ มาหาพ่อแล้วคนโตรู้ว่าไปเยี่ยมตากันไหม ก็เลย อ๋อ แกไม่สบายก็เลยได้มา แล้วก็จะกลับแล้วค่ะ ประมาณเที่ยงๆ ก็จะกลับ กลับไปหาพ่อแล้ว แล้วก็จะกลับบ้านนะ ไม่ได้อยู่กับพ่อนะคะ อยู่อีกบ้านนะคะ ก็ไปๆมาๆ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆ กัน ขอบคุณค่ะ สามีหัดให้ สามีหัดให้ค่ะ ก็เลยขับได้ อันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปดูให้ยายได้ไปยังเงินนี่มันมีหายอยู่ดอกค่าซื้อ
ว่าซั่นก็สิบอกให้ไปดู